สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแม่นกค่ะ
นนท์ครับ
ตอนนี้อานนท์อายุ แปด ขวบแล้วค่ะ เราอยู่โรงเรียน Regent ไอ เอส อาร์ ที่พัทยานะคะ คุณแม่เริ่มพบปัญหาของน้องเมื่อตอนประมาณต้นปีค่ะ คือว่าเกิดจากสาเหตุว่าฟันน้ำนมน้องเนี่ยค่ะ สองซี่หน้ากำลังจะหลุด แล้วก็มีอาการปวด อะไรที่เขาเคยทานได้ดี ผลไม้ผักอาหาร เขาก็เริ่มที่จะเบื่อไม่ยอมทาน นมก็ไม่อยากดื่ม แล้วคุณแม่มีความรู้สึกว่าถ้านนท์ออกกำลังกายเหมือนเดิม เพราะว่านนท์เป็นเด็กที่ทำกิจกรรมเยอะ คุณแม่ก็เลยลองเสิร์ชหาข้อมูล ก็หลายตัวนะคะ ไม่ใช่ตัวเดียว แต่ว่าคุณแม่พบที่น้องบางคนรีวิวแคลโคป้าค่ะว่าดื่มง่าย น้องนนท์เป็นเด็กคนเล็กคนเดียวในบ้านค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน ฉะนั้นคุณแม่ก็เลยต้องหากิจกรรมนอกบ้าน หลังเลิกเรียนให้น้องทำ อย่างเช่น วันจันทร์ตีกอล์ฟ อังคารว่ายน้ำ พุธ มวยไทย พฤหัสเทควันโด ศุกร์ขี่ม้า เสาร์เปียโน แล้วก็อาทิตย์เรียนกังฟู ฉะนั้นน้องนนท์ทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ เป็นระยะเวลามา สอง ปีแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะคะ ทำมา สอง ปีแล้ว แต่ว่าช่วงที่น้องไม่ได้ทานอะไรที่ครบอะค่ะ รู้สึกเหมือนเขาไม่สดชื่น พลังงานในร่างกายเขาอะเหมือนเขาไม่อยากตื่นนอน ไม่อยากไปโรงเรียน เริ่มมีอาการงอแงเล็กๆ พัฒนาการที่เห็นชัดๆ หลังจาก สอง อาทิตย์ที่น้องนนท์ได้ดื่มแคลโคป้า อย่างที่แม่พูดไปเรื่องแรกก็คือนอนหลับสนิท แม่ว่าเด็กบางบ้านเนี่ยคือนอนหลายชั่วโมงก็จริงแต่เขาหลับไม่สนิท พอเขาตื่นมาเขาจะงอแง ทำกิจกรรมต่อหรือว่าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ต้องทดลองจริงๆค่ะ เพราะว่าน้องนนท์หลับสนิท แล้วตื่นมาน้องนนท์ก็ไม่งอแง มีความกระชุ่มกระชวย มีความสดชื่นในการที่จะทำต่อ แล้วพลังงานในแต่ละวันเนี่ย พอเวลาคุณแม่ไปรับหลังเลิกเรียนประมาณ สามโมงครึ่ง น้องนนท์ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมได้อีกชั่วโมงกว่าๆ โดยที่ยังมีพลังงานอยู่ แล้วก็ทำได้ดี แล้วก็ส่วนเรื่องที่สอง คุณแม่ตอนแรกคุณแม่คิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา เพราะนนท์เป็นเด็กที่ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเรียนอยู่แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นส่วนเสริมขึ้นมา คือว่านั่งเรียนในห้องเรียนเนี่ยเขาใส่ใจ ในการเข้ากลุ่ม ใส่ใจที่จะฟังคุณครูมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่น้องน้องกลับมาบอกนะคะ ฉะนั้นลองฟังน้องนนท์นะคะ ว่าเจ้าตัวเขาดื่มครั้งแรกเขารู้สึกยังไง
นนท์รู้สึกว่าตอนดื่มครั้งแรกรู้สึกเหมือนดื่มแตงโมกับสับปะรดรวมกัน
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะลูก
อร่อยครับ
อร่อย รสชาติมีหวาน มีเปรี้ยวไหมคะ
ก็ ผสมหวานเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นแตงโมกับสับปะรดผสมกัน
เออเป็นสิ่งที่น้องนนท์ชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วถ้าผสมกับน้ำเย็น
มันยิ่งอร่อย
มันยิ่งอร่อยมากขึ้นเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นเป็นตัวเลือกที่ที่คิดว่าดีใช่ไหมคะ
ดี
เพราะว่ามีประโยชน์แล้วก็ดื่มง่าย คุณแม่ท่านไหนหรือว่าผู้ปกครองของน้องท่านไหน จริงๆไม่ต้องมีปัญหาก็ได้นะคะ อาจจะว่าเติมให้น้องในส่วนที่ขาดบ้างอะไรบ้างเนี่ย Cal-copa เป็นตัวเลือก
ที่ช่วยได้
ช่วยได้ น้องนนท์บอกว่าช่วยได้ เป็นเป็นตัวช่วยที่ช่วยได้คือ ต้องบอกไม่ได้เป็นอาหารหลัก แต่เป็นอาหารเสริม
แต่เป็นอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริมค่ะที่ช่วยได้นะคะ ใช่ไหมคะ แล้วก็อร่อยด้วย
ได้ค่ะ
ดื่มง่ายนะคะ ยังไงก็ทดลองดูนะคะ บ๊ายบาย เป็นไงคะ
ดื่มง่าย อร่อย
<laughs> แคลโคป้า อาหารเสริมบำรุงสมองสำหรับทุกวัยนะคะ